แต่งตามแตมาแล้วค่ะ เมคอัพรับวาเลนไทน์สไตล์หวานๆนะคะ สวยใสแบบไม่โบ๊ะต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ เริ่มด้วยการบำรุงผิวนะคะ สาดน้ำเข้าหน้าปลุกผิวให้ตื่นนะคะ เรียกความสดชื่นนะคะ ด้วย KT สเปรย์หน้าเด็กตัวนี้เลยค่ะ ต่อด้วย Brightening Serum นะคะของ Terry นะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้หน้า glow ดูสุขภาพดีมากขึ้นนั่นเองฮะ ต่อไปนะคะ อันนี้ตัวเด็ดค่ะ บอกเลยว่าลูกรักมากๆ KT 3B Cream นะคะ คือถ้าวันไหนออกบ้านแล้วไม่หยิบตัวนี้ไปงองแงมาก นี่ใช้คู่กับแปรงของนางเลยนะคะ เดี๋ยวเกลี่ยให้ดูแบบสดๆ ไม่มีการกรอภาพ <laughs> กรอภาพอะเก่ามาก ไม่มีการเร่งภาพใดๆนะคะ เห็นไหม เกลี่ยปุ๊บรูขุมขนหายไปเลย มันเบลอรูขุมขนแล้วหน้าผ่องขึ้นเลยทันที มันเป็นแป้งทิ้นค่ะ คือเป็นเนื้อครีมนะ แต่พอทาปุ๊บเกลี่ยง่ายมากแล้วกลืนกลายเป็นแป้งในทันทีเลย เห็นไหมคะว่ามันแบบดีมาก หน้าเราแตกต่างกันไปเลยเห็นไหมคะ สุดยอดพระเจ้าจอร์จมันยอดมากเลยนะคะ ไบรท์เบลอบล็อกสุดๆ ทาลิปมันทิ้งไปเลยนะคะ ปากจะได้ไม่แห้งค่ะ ปกปิดการนอนตี 3ตี 4ของเราค่ะ ด้วยตัวนี้นะคะ โอ้โห ทาปุ๊บจะบอกเลยว่ามันเหมือนนอนอิ่มอะมุมปากเอยตรงกระจับเอยนะคะ ตามที่เห็นเลยค่ะ แต้มนิดๆพอค่ะ อย่าเยอะนะคะ แล้วก็เกลี่ยนะคะ เบาๆค่ะ เห็นไหมนอนอิ่ม 8 ชั่วโมงเต็มนะคะ เราก็มางัดดั้งกันด้วยอุปกรณ์ประจำของเราเลยนะคะ ชาลอตตัวนี้จะเป็นเนื้อครีมนะคะ ก็จะใช้เป็นแปรงเนาะนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวคลิปหน้าแต่มานั่งสอนวิธีการงัดดั้งแบบชัดๆเลยดีกว่านะคะ เป็นเทคนิคที่อยากให้ทุกคนได้รู้มากๆเลยนะคะ แล้วก็เหลากรามเหลาทุกอย่างเห็นไหมคะ เชดดิ้งปุ๊บหน้าก็จะดูมีมิติพุ่งขึ้นมาทันทีเลยนะคะ แล้วก็ใช้แป้งพับนะคะ เกลี่ยๆนางจะได้ติดทนขึ้นเนียนขึ้นนั่นเองฮะ แล้วเราก็มาทาแป้งฝุ่นกันนะคะ ลงเบาๆนะคะ ใต้ตาจมูก คางนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ให้หน้ามันดูผ่องๆก็พอค่ะ ใสๆเบาๆ แล้วก็ไฮไลท์นะคะ อันนี้ทาตรงกระจับปากมันจะวาวขึ้นมาเห็นไหม มันมีมิติแล้วก็ตรงสันจมูกนะคะ ตรงดั้งของเราดูพุ่งสุดๆเลย หน้าฉ่ำวาวมาก ปัดแก้มอมชมพูด้วยชาลอตอันนี้นะคะ ดูแบบใสๆระเรื่อระเรื่อนะคะ แล้วก็แท่งนี้ของน้องฉัดคือชอบมาก ทาทุกรอบตลับนี้ของชาลอตต้องมีค่ะ คัดเบ้าให้ตาดูไม่ตูบเห็นไหมคะ สองข้างต่างกันเลย ทาทั้งบนและล่างง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ สีสวยมาก ตาฉ่ำมากนะคะ แล้วก็เอาสีสว่างหน่อยทาเปลือกตานะคะ ให้ชั้นตามันชัดขึ้น แล้วก็แท่งนี้ของน้องฉัดทาหัวตาสีทอง ลดชอบมากนะคะ แล้วก็เขียนขอบตาโดยไม่ใช้ดินสอค่ะ เราจะเบาๆที่สุดเลยนะคะ เราใช้เป็นอายแชโดว์เขียนสีน้ำตาลแดงๆนะ เห็นไหมคะ ตาหวานขึ้นเลย แล้วก็ปัดคิ้วนะคะ เราจะทาสีอ่อนๆ วันนี้เราจะย้อมคิ้วนะคะ ให้ดูแบบซอฟต์ที่สุดเลยนะคะ อย่าลืมดัดขนตากันนะคะ มหัศจรรย์แห่งการดัดค่ะ เห็นไหมตาเปิด วาวกลมโตขึ้นมาเลยเห็นไหมคะขนตาล่างดัดได้นะคะ ถ้าขนตายาวนะ <laughs> ระวังกันนิดนึงค่ะ อันนี้เป็นเทคนิคขั้นเทพนะคะ แล้วก็ปัดมาสคาร่ากันเบาๆ ให้ดูขนตาอุ้ยๆแบบหวานๆ โอ้โห ลิปสีนี้แบบบอกเลยว่าหวานมากรับวาเลนไทน์สุดๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็จัดกรอบหน้าของเรานะคะ shading กันเข้าไปนะคะ เก็บงาน และขั้นตอนนี้ค่ะ fix ด้วยสปานะคะ เครื่องพ่นนาโนของเราตัวนี้เลยนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าฟินมากหน้าฉ่ำสุดๆ และแน่นอนผิวเราก็ต้องฉ่ำตามด้วยค่ะ หน้าฉ่ำแล้ว โอ้โห นี่ไหปลาร้าขึ้นขนาดนั้น เห็นไหมคะ โอ้โห ผิวฉ่ำจริงค่ะ ดูผิวสวยสุขภาพดีมากๆ พร้อมออกเดทแล้วนะจ๊ะ บอกเลย เสร็จเรียบร้อยค่ะ แต่งตามแตนะคะ โอ้โห หน้าสดกับหน้าแต่งไปแต่งตามแตกันดีกว่าค่ะ <laughs> เทคนิคดีๆ มีอีกเยอะมากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนไปติดตามช่อง YouTube ของกระแตกันนะคะ กับ KT กระแตนะ เข้าไป Subscribe กันเยอะๆเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย